สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ยังมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์อยู่นะครับ ในช่อง Hot Volleyball ของแอดมินนั่นแหละ ซึ่งพวกเขาเนี่ยคอมเมนต์มาว่าอยากให้เจเจนุศราต้อมคำกลับมาเล่นทีมชาติ มาช่วยทีมชาติหน่อยได้ไหม มาคอย support น้องๆ อืม ซึ่งจะว่าไปแล้วสำหรับแอดมินนะครับ ก็ติดตามผลงานของเจเจนุศราต้อมคำมานานมาก แล้วก็เป็นแฟนคลับตัวยงด้วยนะ มั่นใจว่านุศราต้อมคำคงไม่กลับมาเล่นทีมชาติอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้อำลาทีมชาติไปแล้ว พร้อมกับเพื่อนๆเจ็ดเซียน และนุศราต้อมคำก็เปิดโอกาสให้น้องๆได้เล่น แล้วก็พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ครับ การันตีไม่กลับมาแล้วในคลิปสัมภาษณ์นุศราต้อมคำอดีตมือเซตทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการ ดี เอ็น เอ Talk อี พี สิบห้า นะครับ บุคคลต้นแบบนุศราต้อมคำนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงกับตำแหน่งมือเซตอันดับหนึ่งของโลก เมื่อพิธีกรถามว่าถ้าทีมชาติบอกว่ากลับมาช่วยทีมชาติหน่อยได้ไหม จะว่าอย่างไร ซึ่งนุศราต้อมคำเองก็หัวเราะนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าถามว่าเรากลับไปช่วยได้ไหม เรากลับไปได้นะ แต่เราต้องมองถึงอนาคตข้างหน้าว่า มันไม่ใช่เราแล้วที่จะนำทีมเพื่อไปแข่งขัน แต่ต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาจะต้องทำและสร้างด้วยตัวของเขาเอง เรามองว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนน้องๆรุ่นใหม่ต้องไปเผชิญ และไปสร้างศักยภาพไปโชว์ performance ให้ชาวโลกได้รับรู้ด้วยตัวของเขาเอง อะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นยังไงล่ะครับ ชัดเจนนะ ทัศนคติมุมมองของนุศราต้อมคำคือสุดยอดมาก เธอไม่ได้มองที่ตัวของเธอคนเดียวนะครับ แต่มองไปถึงระดับชาติด้วย ทุกอย่างต้องเดินไปข้างหน้านะครับ การให้โอกาสน้องๆได้เป็นตัวจริงและก็โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่คือสิ่งที่ต้องทำนะครับผม และตอนนี้นะครับน้องๆเจนใหม่รุ่นใหม่ก็กำลังจะแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง เพียวอัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดไปว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจกับน้องๆรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งพวกเธอรุ่นใหม่ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ แล้วผลงานแรกของเจนใหม่ก็มาแล้วครับ กับแชมป์ซีเกมชนะขาดมาก ขาดมากถึงมากที่สุดนะครับ ตอกย้ำว่าเราพัฒนาอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ก็เป็นข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย หากแอดมินมีอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่ามาอัปเดตที่ช่องนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย